มันก็ขอยายกาติล่ะชาลี
บ่จะเนี่ย
ยายกา ชาลีขอกินข้าวแน่
คันได้โมงหนึ่ง
ขอแน่ครับ ชาลีหิวครับ
ยังวันไปได้โมงหนึ่งน่ะนั่ง
ครับ
2 โมงกว่าๆแล้วเว้ย
หิวครับ
เอาถึงมา
โอ้ย ฝนลงเม็ดอีกแล้วพี่น้อง ลงท่งลงท่า หาเก็บเห็ดอีกก่อน ไปบ่ ไอ้อ้วนเอิ้นไปกินข้าว ไปเร็วๆ เครียดหยังให้เขา สาลี มึงเครียดหยังให้เขา ไปกินข้าว เฒ่าละเครียดเป็นเนาะ มื้อนี้มาเก็บเห็ดกับรุ่นตึงเป๊ะ <laughs> ม่วนคับป่า <laughs> เว้าค่อยก็บ่ได้ ต้องฮ้องใส่หูเอา จั่งได้ยิน <laughs> โอ้ย เฒ่าปานใดก็อยากมาออกกำลังกาย ผู้เฒ่า เห็ดผึ้งจ้า ผึ้งสวยๆ เห็ดกอพี่น้อง โอ้ย กอ ดอกหนึ่ง กอแดง ปวกกะสั่น ขนขวกขวกอยู่ หวง <laughs> ย้านเขาไปใกล้ ย้านเขาไปใกล้เห็ดเพิ่น เห็ดมันปูหรือว่าเห็ดดอกคำ บางบ้านก็สิเอิ้นเห็ดมันปูเนาะจ้ะ เห็ดดอกคำดอกเงิน เก็บไปใหม่ๆเนี่ยไปนึ่งก้อย แซ่บคัก โอ้ย ดอนพ่อใหญ่ยุงหลายโพด เด็ดขาไปพร้อม
ก็มีดอกแดงเลยหมู่หน่อย เห็ด
มีสีแดงนำบ่แม่ใหญ่ แดงๆส้มๆนั่นบ่
มีแต่ดอก
อันนี้เอิ้นเห็ดดอกเงินพี่น้อง ดอกสีขาวๆนี่ ผู้เฒ่าเพิ่นพาเอิ้นเห็ดดอกเงิน เห็ดดอกเงิน คนเต็มป่าโลดมื้อนี้ ดอกสีเหลืองก็มี สีเหลือง สีส้ม สีขาว หมู่นี่ดอกสีเหลืองพี่น้อง ตัดขาไปพร้อม อยากบานแน่ล่ะ เป็นคน เห็ดมันปูพี่น้อง ตัดขาไปพร้อม ไปฮอดบ้านล้างโลด ดอกบานถืกฝนเมื่อคืน คนก็เต็มป่าเห็ด คนหลาย เห็ดออกหลาย
เอาไว้ให้คนถาก
มากับรุ่นตึงเป๊ะ
ว่านมันไม่เห็นอะไรก็ว่าเจ็บเต็มคุยกกบากอยู่
หิวแล้ว หิวแล้ว เติมพลังก่อน
ขึ้นมันหล่น แต่ว่าเห็ดตะเบียมันต้องเป็นขาตันๆ แม่นบ่
โอ้ย อันนี้บ่เอา
บ่
ขาวๆ นั่น
เห็ดขาวๆ นั่นบ่
ขาวๆ เป็นอย่าง ไม่ใช่เอาเมียอยู่นี่หยัง
มันจะเอาอยู่หวังใด
มันหน่อย มึงน้อยบ่
บ่
นี่หยัง
ถามข่าวยิ้มนี่ บักน้อยถามข่าวยิ้มใส่มันเห็นไหม
เป๊ะ
ใส่ทางนั่น
ไหวมันหยังเด่น
นี่บอก
นี่รถหัวอยู่
ข้างใด
โอเค
เนาะ เนาะ แดด
เติมพลัง
เออ
ไปนี่เนาะ โอ้ ขึ้นไปนี่เนาะ
เอาคือว่ามันแพงจัง
เฮาบ่ไป
เที่ยวมา เที่ยวมา
มันบ่เข้ามาหำดอกมองเฮาสิไป
อันมองนั่นเลยซั่นน่ะ มองเฮาอันเก็บมื้อนั้นของแม่ไล่เลาะเข้าไปนี่คือจังมีแท้
ข้อยแฮงอยากได้หลายๆ แต่ข้อยบ่เห็น
เห็นสองดอกเท่านี้แหละ
ไปอัน มันมีว่าเอา
เบิดแฮง เบิดแฮง เติมพลังก่อน
เอามื้อนี้ล่ะ
เดี๋ยวนี้บ่
เออ
เราบ่เห็น อ้าว แม่ใหญ่นี่เราเห็นสองดอก
พกตะหมากมาพร้อม
จักว่าเอา เฮ็ดน้ำหมากบ่เฮ็ด อันนี้ก็อึดหลายงวด เอาเล่ม
เอากินแซ่บ
เอาถือมา วะ มึงก็ได้ว่าอันนี้
หมู่บ้านนี่งามอยู่แล้ว เห็ดมื้อนี้คนมันหลาย
เรื่องกองหมู่เก่ามันเอาให้
เจ้าอันมื้อนี้อันคนเอา
มึงเอาบ่
บ่ค่อยมีอยู่อย่าง
นั่งถ่าแม่ใหญ่อัน เคี่ยวหมาก เห็ดเผิ้ง คู่หนึ่ง
เห็ดเผิ้งหยังนั่น
กำลังงามๆ
เห็ดบ่
เห็ดดิน เห็ดผึ้งแดงจ้า เคิ่งตาแล้ว พู้น เอิ้นหากันผู้เฒ่า <laughs> ม่วนกุ๊บมากับผู้เฒ่า เจ้าเล็มข่อยเล็ม นั่งเก็บใจเย็นๆ โลด ตัดขาไปพร้อม ถืกฝนเปียเบิด เห็ดก็ได้ นั่งลงเก็บเอา
นะ ก็เก็บนะ
นั่งลงโลด นั่นละ
นั่งอยู่
นี่ก้มไหมล่ะ นั่งเอา นั่งลงโลด ก้มมันปวดแอว
เออ อยากนอน
เอา <laughs> อยากนอนแล้ว ผู้เฒ่าอยากนอนแล้ว อยากนอนเนาะหั่นนี่ สิบ่ได้นอนซะก่อนบ่ จั่งออกจากป่าได้บาด
พุ่น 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 ข้างหลังข่อยพุ่น
นอน นอน
มีทั้งดอกเหลืองดอกส้ม อันนี้ดอกเหลือง ถืกฝนก็สิบานแน่ เห็ดไข่จ้า เห็ดไข่ดอกสวยๆ
แก่เขามันมา
โอ้ย แม่ใหญ่ได้เต็มตา
เต็มมีที่เจ้าของมาก็เต็มตาสมบัติ ผมเอาไปเลยให้เรางงง่ายอยู่
ก็สิออกมานี่แหละ
ยาเพี้ยนกับยาหวีก็มา
ใช่ล่ะ
นั่นรถเป็น
ไม่ได้หยังเลย
โอ้ แม่นอีหลีตัวล่ะ
ทั้งใบ เฮ้ย อันนั้นแบบมันก็
วัยรุ่นตึงเป๊ะ <laughs> นี่เธอพูดตึงๆ แม่น
ต่อไปจังเดือด
เราก็บ่เคยเห็นเพิ่นขี่รถนี่
ก็เดือดหลาย
ยำอีกแล้ว
โอ้ย มันขวดเดียวครับ บ่เคยพอ
หมดคักนี่เนาะเห็ด เห็ดเบิดคักนี่
บ่เบิดดอก มื้ออื่นมาอีก มื้ออื่นนี่ก็เกิดอีก
คนเหยียบคนยำกับปานนั้น
บ่ได้
เอาผู้ใดคือได้เห็น ดอกนี่แม่ไอ้ที่ลีอยู่ใส่
อีหยังล่ะ กอบ่
เออ
อยู่ในอันนั้น
มันคือไปพ้อเห็ดดอกใหญ่
คนบ่เห็นเลยทั้งคน
เห็ดอันดอกกูว่าอันไม่ค่อยสูง กูของมันขี้ใส่บุ
เอานี่ก็มีอยู่ดีอยู่ในนี่
นี่หน่อยทั้งเก็บเห็ดทั้งไข่
อันมดเลี้ยกินแม่ แมง
ไปเลี้ยโดนๆ บ่เห็นเห็ดปวกจักคนนายหลาย
บ่เคยเห็น
เฮ้ย บ่ได้
บ่เคยเห็นเห็ดปวก
เก็บเห็ดเพิ่นบ่เอานี่ล่ะเฮา
ดอกหนึ่ง
ใส่
นี่
คือดีแท้
ข้อยก็ได้ดอกหนึ่ง เอาซ้ำนี่ล่ะ
บ่มีหมู่บ่ป้าใบ
บ่ตัว
เอาคนนี้เขาก็สิเก็บเอาให้ตัวเนาะ
บ่เห็นก็ได้ไล่เลี้ยงเบียงน่ะ ผ่านสินมีเลี้ยงเบียง
กูก็บ่ค่อยนุ่งบาน บ่ค่อยนุ่ง กูก็แพง กูว่าที่โจรแล้วว่า นุ่งไปวัดตั้งแต่ใหม่ๆ ก็นุ่งไปเรื่อยอยู่
ข้อยก็บ่นุ่งเล่นคือกัน กูก็บ่นุ่งเล่น อยู่ใส่ต่ำผู้เดียวนี่
บ้านนี้เหรอ
คับแคบหลาย
เอามานุ่งสอนสาหรือว่าก็ง่ายย่ำงางลง
ไพ่เซ่เหรอเห็ดปวก เก็บถ่ายไว้ ไว้สิเบิ่ง มันซอ
มันก็ได้ว่าขันเบิ่งมาถูกัน
มันได้หลายคนแล้ว